ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในศูนย์รถไฟฟ้า BYD แล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหน้าของโชว์รูมนะครับ ส่วนงานของ Happy Sompong ครับ จะอยู่ด้านหลังครับ ตามไปดูกันครับ Happy Sompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้า หลังจากที่เราลงคานคอดินสำเร็จรูปและทำการวางติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตามตำแหน่งแล้วนะครับ วันนี้ครับความคืบหน้าครับ ที่โชว์รูม BYD นะครับเป็นศูนย์ซ่อมรถไฟฟ้าและจำหน่ายด้วยครับ ตรงนี้ครับเรามาทำด้านหลังครับ เป็นโรงซ่อมรถไฟฟ้านะครับ ความคืบหน้าก็คือ วันนี้ครับทีมงานของเราครับได้ทำการนำดินเข้าและปรับหน้าดินครับ ปรับหน้าดินก็จะปรับต่ำกว่าคานประมาณ 15 เซนครับ เพราะว่าจะมีการเทพื้นปูนความหนาอยู่ที่ 15 เซนนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการปรับหน้าดินอยู่ครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะทำการทาบเหล็กครับ เชื่อมกับตัวตอหม้อนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัว J-bolt นะครับ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นตัว J-bolt นะครับ เป็นตัวชุดละ 6J ครับตรงนี้ หลังจากที่เราทำการทาบเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำการนำตัว J ครับไปติดตั้งครับ แล้วก็ปรับระดับครับเข้าแบบเทปูนครับ ตาม step งานเลยครับ ก็ step งานก็จะคล้ายๆกับงานคลองสวนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ